สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Survivor อะไรสักอย่างนั่นแหละเออช่างมันเถอะ ไปเข้าเกม ก็สร้างห้องทุกคน สร้างห้องสร้างอะไรก็ได้แล้วแต่เลยอันนี้ไปดูใน YouTube เอาก็ได้ เออมีเยอะแยะที่เขาสอนไว้นะ อืม สร้างห้องเป็นเกมหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไป เล่นคนเดียวพอไม่ต้องมีใครเอาใส่รหัสไป เข้าเกมไป มาเข้ามาละ อย่างแรกตัดไม้ก่อนเลย ก็เหมือนเกมชีวิตรอดทั่วๆไปตัดไม้ เดินตัดไม้ชิวๆ อ่ะอย่างแรกที่จะทำนะก็แบบ ก็เอา หอกเออเขาเรียกว่าหอก เอาหอกแบบ ไป ไล่ฆ่าสัตว์นะ ตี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 ชิวๆไป อาจจะดูน่าเบื่อหน่อยๆ แต่ว่าเกมนี้แบบมีอะไรให้ทำ ไม่ค่อยเยอะนะอย่างที่ ที่เห็นเห็นนะไม่ค่อยเยอะ อืมถ้าทำปืนได้ก็ถือว่าดีสุดละ มา คราฟไม้ธรรมดาก่อน ไม้กิ่ง ทำหอกนะดูหอกสินี่นี่ไงหอก ใช้ไม้กิ่งสิบสองอัน ดูสิไหนวะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่ดูดูดู เอออันนี้อันนี้ เออ ครับครับครับ เนี่ยครับรัวๆ เออมันมีให้ครับข้างบนแบบหลายๆอันอยู่นี่หว่า กดกดกดไป สักสิบอัน เออสิบอันพออยู่ นะขุดไม้ต่อ ขุดไม้ชิวๆไป ไป กอ กินเกะดีเละเออก็ขุดหิน ช่วงแรกๆหินก็หินมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรเออแค่ทำเตาแค่นั้นแหละ เหนื่อยแล้วดู วิ่งแค่นี้ก็เหนื่อยโอ้ เจาะเฉาะแม่งเฉาะเฉาะเฉาะ เฉาะหินกลางๆเฮ้ยได้เหล็กมาหนึ่งอันว่ะ เอาเรื่องอยู่ แตกแม่เห็นไหมว่าแล้วบอกแล้ว ดูว่าเก่งไง เฉาะ มีเหล็กอันนึงเห็นไหมเหล็กเป็นก้อนๆทำหอกไปแล้วกัน ไป ขุดชิวๆไป ขุดหินชิวๆไป นะได้ละ ขุดไม้ต่อเจอเจอโจทย์เจอโจทย์ เจอโจทย์นะเจอโจทย์นะ รอหอกผมก่อนเถอะ เฉาะไม้ไป โคตรชิวอืมไหวชิวอะครับ นี่เจอโจทย์แล้วอยู่ข้างหน้า กวางเป็นกวางนะเออ รอก่อนนี่ได้หอกละ ขุดไม้อีกสักหน่อยได้แต่ใบ เฉาะไม้ได้ใช้เยอะอืม ขุดขุดได้ได้ละได้ละ ไป ขุดอีกสักหน่อยไปละไปเลย นี่อันนี้เหล็กนะเหล็กมันจะเป็นเหมือนไม่เหมือนหินนะอืมได้เหล็กมา เหล็กไปสักสามสี่ก้อน ขุดอะเอออยากได้เหล็กเยอะๆอ่ะ ตอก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 นะ หิวข้าวหิวข้าวโคตรช้าเกมนี้คือเป็นที่นี่ ไงโอ้แมปเล็กนิดเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปเจอไปเอาโจทย์ดีกว่า เราก็แบบเอาแบบ หนังมันอะเออ หนังมันทำอะไรหลายอย่าง แบบเช่นแบบ เอาไปแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวค่อยอธิบาย เดี๋ยวค่อยอธิบาย ขอจัดการมันตั้งสมาธิ บอกเลยว่าแบบ ปลายากมากเลยนะของเกมเนี่ย นี่โดนไปหนึ่งที ดูนะปั๊บโอ้โหแม่นต้นไม้ชิบหาย นี่โดนไม่มีความรู้สึกมึงช้าเหรอมึงตายมึงตาย มึงตายดูโหมันทะลุตัวมันยังไม่ตายทุกคนดู โอ้อีกรอบอีกรอบขออีกรอบขออีกรอบมา นี่ไงเนี่ยหนังพวกนี้เอาไป ทำเตียงทำอะไรเนี้ยเฮ้ยหล่นหล่นหล่น เก็บแป๊บไปเก็บแป๊บ ทำเตียงทำแบบ ทำขวานอะไรเงี้ยเออพวกขวานมันต้องใช้ไง ถ้าไม่ใช้ขวานก็แบบมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ขวานมันจะพังแล้วอ่ะดูดิทุกคน เหลือนิดเดียวโห ดูดิครับ ครับขวานขาดไม้ยาวอ่ะ ก็ทำไปเลยสิครับ หลายๆอันเลย ใส่ยาวๆใส่ยาวๆจนกว่ามันน่าจะพอ น่าจะพอแหละ เฮ้ยเจอหมี โหหมีโคตรโลทุกคน บอกว่าหมีนี่มันดุนะถึกเลยโคตรถึก ไปใส่เลยแล้วกัน เอาเลยแล้วกันไม่เฉาะแม่งเลยยังไม่รู้ตัวขนาดโดนแทงแล้วยังไม่รู้ตัวเลยทุกคน อืมยังไม่รู้ตัวนั่นน่ะเนอะ เกมมันก็จะแบบเออหน่อยอุ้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 ย วิ่ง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  นี่นี่นี่เหลี่ยมแม่งเลย เหลี่ยมเกม อืมอืม อืม กลางหัวโอ้โหกลางหัวจะเป็นยูนิคอร์นเลย ตายแล้วนี่ตายแน่ตายแน่ตายแน่ บอกเลย อืมมึงตายแน่มา เป็นไงโคตรเฟี้ยวไอ้เหี้ยฆ่าหมีได้ โคตรตึง ไปไปเก็บหนังเก็บอะไรบนเยอะวะ พูดอยู่คนเดียว เนื้อเนื้อเนื้อ ค่อยๆลากลำบากนะ ไปไปไป โอ้โหดูของ ของถือว่าใช้ได้ละ ไปทำขวานใหม่เลยละกัน ไป ดูชุดดูเกาะ มีปืนด้วยนะเออเอาจริงๆมีปืน ทำตีนี้ไหมวะ ไม่อย่าเพิ่งดีกว่า ไม่ค่อยคุ้มนะ ทำดีดีกว่าปะ ไม่อะไม่คุ้ม หาโจทย์ต่อไป หาโจทย์ต่อไป วิ่งวิ่งวิ่งเราต้องใช้เยอะไงเออไอพวกหนังพวกอะไรเนี่ยใช้เยอะมากแค่นี้ไม่พอ ไปไป ครับไม้เนี่ยเยอะๆทำหอกหอกจะพังแล้วน่ะ ทำอะไรแล้วกันงั้น หาโจทย์ก่อนมีไหม วนลูปเดิมครับไม้จะหมดขอหินขอหินชิวๆ ขอหินดีกว่าขอต้นไม้โอ้บ้าเริ่มหล่น สภาพ เล่นเกมจนหลอนแล้วนะ ไม่ไหวไม่ไหว ก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆนั่นแหละจะจนกว่ามันจะพังอ่ะเออ ไม้พังอ่ะ เป็นไงได้ขวานไม้พอดีเลย ทำหอกหอกได้ยังวะ หอกหอกกู เออนี่แหละนี่แหละ ยังไงเจอหมีละมาหมีหมีหมี เดี๋ยวก่อนนะเออพอละ กากบาทออกเลยละกัน การกดไม่ติด เจอโจทย์ละแค่หมีตัวเดียวอย่าไปกลัว เมื่อกี้เพิ่งป่าหมีได้เอง โถโอ้โหทีอย่างนี้มึงปาไม่ถึงที่อยู่ใกล้ๆมันก็ปาไม่โดน หำเอ้ย อืม อุ้ยรอบนี้มันรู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 ้แทงไป วิ่ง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 ไอ้สัตว์แม่งอยู่กูไม่รอดหรอกไอ้เหี้ยหนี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 มันตีเลย วิ่ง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 มาดิมาดิมาดิ แทงเข้าไปไอ้สัตว์โอ้ยเจ้าวิ่งคนเร็วเลยสัตว์โอ้ยหนี วิ่งวิ่งหนีข้างหน้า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  มาดิมาดิเอาของมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอี โอ้ยมันจะขวนกูแล้วจะโดนแล้ววิ่งวิ่งก่อน มาดิมาดิ มึงมาดิเหี้ยวิ่งไม่โดนไม่โดนวิ่ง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  เหนื่อยไอ้สัตว์มันจะเหนื่อยทำเหี้ยอะไรโอ้ใครเรียกคนเลยมันจะโดนหมีฆ่าไอ้ควายเอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย อะไรไอ้เหี้ยไม่โดนอีกโอ้โหสัตว์มึงเรียกจูบโดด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  ตายซะมึงตายซะไอ้เหี้ย เก่งนักใช่ไหมไอ้สัตว์แม่งเอ้ย เอาของเลยละกัน แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละอืม จะไปกลัวแค่หมีตัวเดียว โถโถ เป็นไง เหี้ยเฟี้ยวปะล่ะ ไปครับหมวกละกัน หมวกกระดูกอะไรเงี้ย กวางอีกตัวละกันจัดไปเลยเอ้ยกี่โมงแล้ววะ จะมืดแล้ว จัดการหน่อยละ กันนี่แทงโอ้โหแทงทะลุคอไม่ตายดูดิ เกมโอ้โห ไป แทงโอ้เนี่ยไม่โดนอ่ะโอ้โหระยะจุแค่นี้ยังไม่โดน โอ้โหไม่โดนแม่งกูติดบั๊กให้มันติดบั๊กเออเนี่ยมันติดบั๊กแล้วมันเหนื่อยมันเหนื่อย ทุบแม่งเลยโอ้โห ทุบ ทุบมันตาย ตายสักทีไอ้สัตว์ เป็นไงเอ้ยหมวกมาแล้วหมวกมาแล้ว drop เอาดีกว่าเออเร็วดี drop ออกเออ drop ออกไปเลยเก็บเอา ขี้เกียจแบบมาจับใส่จับใส่เงี้ยมันช้าไงเออจับแบบนี้มันเร็วกว่าตั้งเยอะอืม ใส่หมวกอะไรละกันดูไอ้เหี้ยหน้าโคตรหล่อโคตรเฟี้ยวไอ้เหี้ย ก็มาดีอี ก็มาดีครับอืมทำอะไรวะ ทำเตียงเออ ทำเตียง ไปขุดต่อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแผนที่แป๊บ คือที่เดิมแหละไอ้สัตว์ <laughs> ไป เออทำที่สร้างบ้านไว้เลยเออ ทำไว้รอทำไว้รอ แบบเนี่ยได้ขุดไม้ยาวๆละอ่ะข้างหน้า ขุดไม้ยาวๆขุดไม้ยาวๆขุดแบบชิวๆไปอืม ไหวชิว ถ้าเกมนี้แบบกระแสตอบรับดีมีคนดูแบบเยอะๆอย่างเงี้ยก็แบบ ได้อยู่ เดี๋ยวจะเบื่อรีเลยไป ก็น่าจะใกล้จะพอแล้วแหละอืม ก็ประมาณนี้ก็พอละเฮ้ยมาดิขายไปแล้ว โหนั่งตัดอยู่ตั้งนานนะ หาทำเลสร้างบ้านดีๆ ตรงนี้แหละอืมมันโล่งดีช่างแม่งตรงไหนก็ได้ สร้างโอ้การสร้างบ้านผมมันอาจจะห่วยๆกันนะช่างมัน นี่สร้างเลย ป๊อ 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 ป๊อเอ้ย เอาก่อนเอาก่อนวางเตียงวางเตียง เอออย่างนี้ดีจัดไป มองตรงไหนก็ได้นั่นแหละนอนก็ไม่ได้เกมกระจอก นี่ มันจะมีรูปบ้านขึ้นมาเห็นไหมพอเราตั้งเตียงจะมีรูปบ้านขึ้นมาเห็นไหมชัดเห็นไหมชัดเห็นไหมเดี๋ยววิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปไกลแล้วเดี๋ยวก็จะให้ดูมันชัดแค่ไหนอืม แบบเป็นบ้านเลยนะในแผนที่อ่ะ จะได้รู้ว่าบ้านตรงไหนจะได้ไม่หลง นี่รูปบ้านอย่างนี้เลย แจ่มแมวละแค่นี้ก็ไวชิวสบาย บ้านได้แค่นี้หรอวะ น่าจะต้องเติมสักนิดสักหน่อยนะมันดูทุเรศ <laughs> ไม้ ไม้ก็เยอะอยู่ทำเกาแคมป์ก่อนคบไฟได้อืมมันก็จะดึกละ <sighs> ท้อว่ะทุกคน คิด <laughs> หนักเลยทำอะไรดีวะ เออระหว่างรอไฟก็หาของ ต้องทำอะไรบ้าง ดูวิวดูวิวดีกว่าโอ้โหแสบตาแป๊ดเลยดู ตาแทบพังเลย ไป จะสร้างอ่ะไม่เอาหรอกมั้ง ไม้เหลือเยอะนะสร้างดีกว่าปะ คิดแป๊บ อืม ให้สมองมันรีเลย์แป๊บนึง <laughs> เฮ้ย เอาไงดี เออ แม่งเอ้ยก็แสบตาชิบหายเลยดูดิก็ยังจะหันไปทางนั้นอยู่นอกกูนี่ เจริญเจริญนะไอ้ฟุก จัดไปรอแป๊บรอแป๊บอ่าเสร็จละ แม่งวาง วางไว้ใต้ตีนได้ไหม ไม่น่าดีมันน่าจะหนาวเอาไว้เอาไว้แบบใกล้ๆเตียงดีกว่าเฮ้ย ใกล้เตียงดีกว่าปะ เฮ้ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละ นี่นี่แหละนี่แหละ ย่างเนื้อเลยละกัน ใส่ไม้ไปแค่นี้เดียวก็พอแล้วเสียดายของ ไป โคมไฟยังไม่เสร็จ โอ้ย จะมันก็จะมืดแล้วมันก็มืดหายเลย พอจะมืดมันก็มืดจัดเจริญ แม่งเอ้ย โห เออทำอะไรต่อดีวะ ทำขวานอีกอันเลย ไปตัดไม้ ยาวๆ ไปรีเลย์เลยแล้วกัน โอ้เรียกว่ารีลงรีเลย์นั่นแหละ กอสิเออกอภาพเดียวเออ แห่งสร้างบ้านเลยแล้วกันเอาเป็นเอออย่างนี้ดีกว่า ไม่เปลืองไม้ ใส่ไป ให้มันทั่วบ้านให้มันทั่วบ้าน ทั่วบ้านทั่วบ้าน เออ เออ ไม่เอาดีกว่า เราจะเป็นประตูให้มันใกล้ๆไฟจะได้แล้วเราเข้าอุ่นๆ ไป เป็นประตู เป็นประตูใส่เลย สวย <laughs> บ้านอย่างเดือ อย่างเดือเลยอ่ะ อืม เอ๊ะ จะจบ part ละ กินเนื้อหน่อยแล้วกัน เออ กินนี่มันกินเนื้อแปลกๆนะ กัดกินธรรมดาไม่ได้ ต้องมากดกินในนี้อ่ะ อืม ประมาณนี้แหละ ก็ถ้ากระแสตอบรับดีก็จะเล่นต่ออยู่ ไม่ก็จะ ถ้ามันคนดูถึงอ่ะ เออ ก็แบบ ถ้าคนดูถึงประมาณ ยี่สิบ คนเนี่ย ไลค์ห้าประมาณเนี้ย อืม ก็จะทำต่ออยู่ แต่ถ้ากระแสตอบรับมันไม่ดีก็ อืม ไม่ทำละ เกมอื่นแม่งเลย ก็แบบปล่อยร้าง เกมนี้ก็ปล่อยร้าง จบ อืม ประมาณนั้นแหละ ก็ เออ ต่อเติมไม้เข้าไปนิดหน่อยแล้วกัน เสาบ้าน เออ บ้านที่อะไรไม่มีเสาจะบ้า เออ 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 ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เออ เสร็จแล้วไอ้สัตว์ อ้อ เสร็จสักที โอ้โห สภาพ อืม ก็เหมือนที่พูดไว้นะ ถ้ากระแสตอบรับดี อะไรอย่างนี้ก็จะทำต่อ นั่นแหละ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เท่านี้แหละเนาะ เออ มันก็ไม่มีอะไรมากละ ไม่มีอะไรให้ทำละ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ